เข้ามาตรวจค้นนี่
ก็ไม่มีอะไรครับก็เราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเขาเห็นนะครับนะครับก็ เพราะว่าก็ทราบว่าวันนี้ได้มีการออกหมายจับลูกน้องผมไปหลายคนนะครับนะก็ไม่เป็นไรก็ เมื่อมีหมายจับนะก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับนะเพราะฉะนั้น ในการออกหมายค้นวันนี้ก็ผมก็นำทางตำรวจค้นเองนะครับนะก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ส่วนที่ออกหมายจับนะลูกน้องผมใครที่ถูกออกหมายจับก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะครับนะ
เห็นว่ามีเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันแล้วก็เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยท่านชี้แจงในเรื่องนี้ยังไงครับ
คือไอ้เว็บพนันหรือคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ผมเกี่ยวข้องในเรื่องการปราบปรามอย่างเดียวนะครับนะผมไม่เคยรับเงินพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเรียนตรงๆนะครับนะแต่ไม่เป็นไรเมื่อวันนี้มีหมายจับหมายค้นเราก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับนะก็ปฏิบัติตามหมายนะครับนะ
บัญชีต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีเงินของแก๊งพวกนี้เข้าไปในบัญชีของลูกน้องท่านรวมทั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวท่านด้วยอะไรเงี้ยครับ
คือเรื่องไอ้เงินเข้าบัญชีต่างๆเนี่ย มันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างๆนะครับผมก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า อันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไรนะครับมันก็เป็นเรื่องลูกน้องผมที่ต้องไปอธิบายนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของผมเนี่ยเมื่อลูกน้องทำผิดนะก็ต้องเรียกว่าลูกน้องตัวเองทำผิดก็ต้องไม่ละเว้นนะครับนะ
แสดงว่าท่านยอมรับว่าลูกน้องท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการทำผิดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่มีผมมองว่าลูกน้องผมนั้นไม่มีเรื่องการผิดในลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ
นะผมก็ยังมั่นใจในลูกน้องผมอยู่นะครับเพราะเราเป็นชุดทำงานกันมานานนะครับนะถ้ามันผิดมันก็คงผิดไปนานแล้วนะครับนะมันก็ไม่ได้มาผิดในช่วงนี้นะครับ
พี่โจ๊กหนักใจไหมครับในช่วงนี้ที่มีการเลือกตั้งตำแหน่งผบ.แล้วมาโดนแบบนี้
ไม่ผมไม่หนักใจเพราะว่าผมไม่ได้เป็นแคนดิเดตอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันก็ต้องไปดูในเรื่อง ของระเบียบต่างๆนะครับนะ
มองว่าเป็นการสกัดท่านหรือเปล่าฮะเพราะว่าท่านก็อยู่ในตำแหน่งรองผบ.ด้วยในช่วงนี้ครับ
ก็ผมไม่ได้มองเป็นเรื่องการสกัดเป็นเรื่องที่สอทก็ทำตามหน้าที่นะครับเมื่อเขาทำตามหน้าที่เราต้องให้ความร่วมมือนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าใครผิดก็ค้นได้นะครับนะบ้านรองผบ.ผิดก็ต้องค้นได้นะครับก็ต้องให้ความ โปร่งใสนะครับนะผมก็ให้ความร่วมมือนะครับ
เห็นในตอนแรกที่ท่านมานี่ท่านยังไม่อนุญาตให้เข้าตรวจค้นท่านนี้ เป็นได้อ่านหมายหรือว่าได้ดูหมายหรือยังไง
ผมอย่างนี้คือผมเป็นรองผบ.ตร.เพราะฉะนั้นการจะมาค้นบ้านผมต้องให้ผู้บัญชาการระดับสูงมานะครับนะวันนี้ท่านผู้บัญชาการมาเองผมก็เชื่อมั่นนะครับนะ นะครับ
กังวลใจหนักใจไหมว่าท่านจะไปเกี่ยวข้องหรือพยานหลักฐานจะไปถึงตัวท่านนะฮะ
ไม่กังวลใจครับเพราะว่าผมไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับนะก็ ผมตอบได้หมดทุกคำถามนะครับนะ
ท่านครับสทได้มีการชี้แจงไหมครับว่าเขาต้องการอะไรในการค้นห้าหลังวันนี้ครับท่าน
นะครับ ก็เขาบอกว่ามาค้นสิ่งผิดกฎหมายนะครับเมื่อผมก็นำทางตำรวจค้นเองนะครับเมื่อค้นแล้วไม่มีก็คือไม่มีนะครับนะครับ โอเคนะฮะนะโอเคครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่าน